ครับ วันนี้ก็วันจันทร์ที่ 3 กรกฎาคม 2566 ครับ มาอัปเดตราคาเหรียญบิทคอยน์ในกระดานเทรดของ Bitkub กันนะครับ BTC อยู่ที่ 1,078,313.60 ครับ วันนี้ก็เหรียญก็ขยับตัวขึ้นนะครับ เราก็รอย่อเหรียญก็ไม่ย่อลงมา ย่อลงมานิดนึงแล้วก็ขึ้นไปครับ อันนี้เราก็ยังไม่ได้เข้านะครับผม เราก็ยังรอย่ออีกอยู่ ที่ว่าเหรียญจะย่อลงมาไหม ก็ไปดูราคาเหรียญอื่นต่อไปนะครับผม แล้วก็ดู มีพอร์ตยาวพอร์ตสั้นนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็น time frame 4 ชั่วโมงครับ ครับ อันนี้ก็ time frame 1 วันครับผม ก็ไปดูเหรียญ Ethereum กันนะครับ Ethereum อยู่ที่ 68,299.98 Bitkub 53 XRP 16.89 BCH 1475.29 USDT 35.05 BNB 8,696 XLM 3.84 ADA 10.33 WAN 6.74 OMG 24.21 SIL 0.7 SNT 0.8 CVC 2.96 LINK 230.6 IOST 0.3 ZRX 7.57 KNC 20.1 ABT 3.26 MANA 14.3 CTXC 5.7 S6 0.8 JFIN 6.68 POW 5.18 Dogecoin 2.3 TRX 2.68 DAI 35 USDC 35.04 BUSD 35.06 BAT 7.22 MKR 3,200 32,568 ENJ 11.05 BAND 45.66 COMP 2,319.11 KSM 940.65 DOT 195.78 NEAR 51.74 SCRT 11.44 GLM 6.72 YFI 257,927.61.
UNI 200.9 AAVE 2510.2 ALPHA 3.79 OCEAN 11.63 SNX 83.94 SAND 15.7 BAL 172.92 CRV 27.3 GRT 4.39 Matic 24.29 AXS 220.23 Sushi 24.9 ILV 1612.84 IMX 27.2 DYDX 75.53 ENS 332 Gala 0.8 GT 155 LYXE 302.66 CHZ 2.75 GF 2.17 SO 687.23 AVAX 471.39 FTM 11.22 Luna 0.0031 APE 78.4 HBAR 1.78 LRC 8.59 ALGO 4.41 CELO 20.2 XTZ 28.86 GAL 45.53 OP 47.25 Atom 341.34 LDO 76.38 STG 21.5 AXL 13.62 FLOW 26.52 FXS 208 HFT 13.25 ARB 40.9 LQTY 34 PERP 19.24 ID 10.06 JOE 14.45 BLUR 12.75 ครับ สำหรับราคาเหรียญ วันนี้ก็ตลาดเขียวขจีนะครับ ราคาบิตคอยน์พุ่งเราไปดูข่าวในสยามบล็อกเชนสักเล็กน้อยครับผม บิตคอยน์แม็กซ์ชื่อดังกล่าวว่าพวกเราไม่ต้องการบิตคอยน์ ETF รีวิววิธีจองตั๋วเครื่องบินด้วยบิตคอยน์ ก้าวข้ามขีดจำกัดสู่ความเป็นอิสรภาพในการท่องเที่ยว ครับสำหรับสายการบินก็ ประมาณ 20 สายการบินแล้วนะครับที่สามารถชำระ ด้วยบิตคอยน์ครับผม นับตั้งแต่ที่บิทคอยน์เปิดตัวครั้งแรกเมื่อ เดือนมกราคม 2009 จนมาถึงวันนี้ บิทคอยน์ ได้กลายมาเป็นสกุลเงินดิจิทัลชั้นนำของโลกที่ เติบโตรวดเร็วมากที่สุด และมีผู้ใช้งานหลายล้านคน โดยสิ่งสำคัญที่ ทำให้ผู้คนทั่วโลกนิยมใช้บิทคอยน์ คงไม่พ้นความจริงที่ว่าบิทคอยน์ไม่ได้ถูกควบคุมโดยธนาคารหรือขึ้นตรงกับรัฐบาลใด อีกทั้งเครือข่ายบิทคอยน์ ยังคงไม่เคยล่มอีกเลยนับตั้งแต่ปี 2013 เป็นต้นมา บิทคอยน์เริ่มกลายเป็นสกุลเงินที่ถูกชำระสินค้าและบริการมากขึ้นในทุกๆปี ทั้งนี้การใช้บิทคอยน์ในระหว่างการเดินทางท่องเที่ยว ก็ถือเป็นหนึ่งในกรณีการใช้งานที่ได้รับความนิยมสูง ในหลายประเทศทั่วโลกโดย เช่นกันดังนั้น ในวันนี้ทางสยามบล็อกเชนจึงจะมารีวิวเว็บไซต์ เปิดจองตั๋วเที่ยวบินที่ชำระ เงินด้วยบิทคอยน์ให้ทุกคนได้ดูพร้อมกันว่าขั้นตอนการจองเที่ยวบินเป็นอย่างไรบ้าง ครับสนใจการชำระเงินด้วยบิตชำระค่า เครื่องบินด้วยบิทคอยน์ก็เข้าไปดูใน เว็บของ สยามบล็อกเชนได้นะครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ ค่อยมาติดตามกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับผมขอบคุณครับ